อ่ะต่อนะคะ ข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่ต่อเลยนะ ข้อสิบสี่ x อ่ะดูก่อนนะ เราดูยาวๆเลย อ่านี่ลบ x กำลังสอง นักเรียนสังเกตนะคะกำลังสองมันอยู่ ในวงเล็บนะ เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ติดลบนะลูก ระวังนิดนึง อ่าระวังนิดนึงนะ อ่าเพราะฉะนั้นครูเอาเลข
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
อ่ะครูเอาเลขลบเลยนะคะ อันนี้ลบนะ ลบนี้นะ ลบตัวนี้นะ ลบ ลบตัวนี้นะ อ่าลบตัวนี้นะ ลบตัวนี้นะ ลบคูณลบตัวนี้ ลบคูณลบได้บวก อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้บวกแล้วนะ เลขมีอะไรบ้าง อันนี้ลบหนึ่ง ตัวนี้คือลบหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม จับคูณกันเลยนะคะ ลบคูณ ลบคูณลบเป็นบวกแล้วนะ อันนี้ลบคูณลบเป็นบวกไปแล้วนะ อ่ะ ลบคูณลบเป็นบวก เสร็จแล้วเราก็เอา ครูลบตรงนี้นิดนึงเนาะ อ่ะ ครูก็เอาหนึ่งคูณสองคูณสามเป็นหก อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้หกแล้วนะ หก ค่อยๆทดไป อันนี้ x กำลังสองนะ x กำลังสอง อ่ะ x กำลังสอง อันนี้ x กำลังสอง อันนี้ x กำลังสาม อันนี้ x กำลังสี่ เพราะฉะนั้นครูก็ได้เป็น x กำลังสองบวกสามบวกสี่ ก็กลายเป็นหก x กำลัง เท่าไหร่ หก x กำลังเก้า อ่ะ ตอบนี้นะ หก x กำลังเก้า ตอบคอควาย อ่ะ ข้อสิบห้านะคะ ค่อยๆดูเอาตัวเลขก่อนนะลูก อ่ะ ตัวเลขสองตัวนี้ อ่ะ ครูกำลังค่อยๆแปลง อันนี้คือ a กำลังสอง อ่ะ ค่อยๆไป อันนี้คือ สองกำลังสาม แล้วก็ a กำลังสามนะคะ ค่อยๆแยก อันนี้คือ สามกำลังสี่ a กำลังสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาตัวเลขก่อน ตัวเลขคูณกัน ตัวเลขนะ ตัวเลข สองกำลังสามคืออะไร สองกำลังสามคือแปด สามกำลังสี่คืออะไร สามกำลังสี่คือสามคูณกันสี่ตัวก็เป็นแปดสิบเอ็ด เอา a ทำไง เอา a นะ ต่อไป a เนาะ อ่ะ a a ทำไง a มีอะไรบ้าง a มีสอง a มีสอง a มีสาม a มีสี่ ก็เอาสองบวกสามบวกสี่ไปเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็คูณต่ออีกนิดนึง เอาแปดคูณกับแปดสิบเอ็ด อ่ะ เดานะ ครูเดามั่วๆ ครูว่าน่าจะเป็น อ่ะ a กำลังเท่าไหร่คะ หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ครูตอบนี่เลย นะคะ น่าจะคูณกันได้เท่านี้แหละ มากสุด อ่ะ โอเค ข้อสิบหก ข้อสิบหก ดูอีกนิดนึงเหมือนเดิมนะคะ นี่ลบนะลูก ตัวนี้ลบนะ ลบนะระวัง ลบเหมือนเดิม อันนี้ลบหนึ่ง ตัวนี้ลบหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบของเราได้เป็นลบละ ลบ ลบเท่าไหร่เอ่ย สี่ สอง แปด ลบแปดนะคะ อ่ะ ลบแปด อ่ะ เสร็จแล้วเลขชี้กำลัง a เนาะ a มีอะไรบ้าง a มี a มีสาม a มีสี่ a มีห้า ก็เป็น สามบวกสี่บวกห้า เป็นเท่าไหร่คะ สามบวกสี่บวกห้า เท่าไหร่เนี่ย เจ็ด สิบสอง อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบขอไข่ นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสิบเจ็ด อ่ะ นักเรียนคะ อันนี้มันทำไมกัน มันหารกันก็ให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ x กำลังหนึ่งเนาะ ไม่ตอบนะคะ ตอบเป็น x อย่างเดียว อ่ะ ต่อไป ข้อสิบแปด อ่ะ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะคะ ข้อสิบแปด ข้อสิบแปดนะคะ ข้อสิบแปด ดูทีละตัวเลย ดูทีละตัว เอาดู a ก่อนนะ ดู a ก่อนนะ a มีสองตัว อ่ะ มันหารกันอยู่ก็ได้เป็น a กำลังห้าลบสอง อ่ะ ดู b ต่อนะคะ b กำลังหกลบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราได้เป็น a กำลังสาม b กำลังสาม จบ a กำลังสาม b กำลังสาม คอควาย อ่ะ ข้อสิบเก้าต่อเลย a กำลังศูนย์คืออะไร a กำลังศูนย์ a กำลังศูนย์คือหนึ่ง หนึ่งส่วน a กำลังสาม มีคำตอบไหม อ่า มีงองู เอาต่อไปข้อยี่สิบเลย อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ a กำลังศูนย์คืออะไรลูก a กำลังศูนย์คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นได้ a กำลังสาม ของงูเหมือนกัน ข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ะ นักเรียนคะ อ่ะนะ เอาห้ากับยี่สิบ ห้าหารยี่สิบได้เท่าไหร่ลูก ได้สี่ หารเลยค่ะ แล้วก็เอาเลขชี้กำลัง a กำลังสี่ลบกับสามเลยเนาะ อันนี้ อันนี้กับอันนี้ลบกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สี่ เอ อ่ะ สี่ เอ นะคะ สี่ เอ ตอบนี้เลย สี่ เอ อ่ะ ข้อยี่สิบสอง อ่ะ ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขหารตัวเลขนะ ลบหารลบเป็นบวกแล้วนะ แปด สี่ แปด สี่ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นได้สี่ อ่ะ ตัวแปรเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นได้เป็น สี่ เอ กำลังสอง อ่ะ ยี่สิบสาม ต่อเลยเหมือนกันนะคะ ตัวเลขตัดกันเลยค่ะ ตัดกัน สาม ตัดอันนี้ได้เนาะ ตัดเลยนะ ตัดเลยได้สาม อ้าว A A ก็ตัดได้อีกค่ะ อ้าว A ตัดหมดนะ นี่ก็ตัดไปเลยค่ะ หมด เพราะฉะนั้นเหลือสามข้างล่างก็ตอบเป็น หนึ่งส่วนสาม นะคะ เหลือสามข้างล่างคือ หนึ่งส่วนสาม นะคะ ข้อยี่สิบสี่
เราก็มาถึงจุดที่สองแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เครื่องหมายอะไรเนี่ย ผมมองไม่เห็นเลยว่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวกันนะ เดานะ เอาเป็นเครื่องหมาย
พี่ใหญ่คะ
ไม่น่าจะบวก
อยากถามนิดนึงก่อนที่จะแบบสักการะอันนี้คือ
ไม่น่าจะบวก เอาเป็นหารแล้วกัน
อันนี้คือ
เอาเป็นเครื่องหมายหารแล้วเช็คก่อนนะ เอา ถ้าเป็นเครื่องหมายหาร หารกัน เอาหารกัน อ่ะ ดูนะ เอาทีละตัว เอาเลขก่อน ตัวเลขก่อนนะ สมมติเป็นเครื่องหมายหารนะ หารกัน หมายความว่า ลบหนึ่งส่วนสอง หารกันก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ เอาครูใช้ตัวเลขก่อนนะ กลับเศษเป็นส่วน หารกัน เอาตัวเลขก่อนนะ ตัวแปรยังไม่เอานะ เอาตัด ตัด เพราะฉะนั้นตัวเลขครูได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสาม เฉพาะตัวเลขนะคะ อ่า ต่อไปตัวแปรนะ อ่ะ x กับ x นี่นะ อ่ะ หารกันใช่ไหม ก็เขียน x ตัวเดียว x กำลังสิบสอง หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน โอเคไหม อ่ะนะ โอ้นี่ครูเพิ่มมานะ ครูก็จะได้เป็น เอาลบกันได้เท่าไหร่แล้วลูก เอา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 คำตอบตรงนี้สองไม่มีสี่หารสอง นี่โอเค เพราะฉะนั้นครูก็ได้เป็น เท่าไหร่นะลบสองส่วนสาม x กำลังเก้า ลบสองส่วนสาม x กำลังเก้าเอาวงไป ข้อยี่สิบห้าต่อเลยนะคะ นักเรียนคะเห็นไหมลบอยู่ข้างหน้านะนี่ลบอยู่ข้างหน้าต้องติดลบแน่นอนอ่ะกขคงลบหมดเลยเอาสิบสามหารกับสิบเก้าตัดกันสิบเก้าข้างบนเหลือหนึ่ง ข้างล่างเหลือสามเฉพาะตัวเลขนะ a ล่ะ a ก็เป็น a กำลังสามลบสองเพราะฉะนั้นครูได้เป็นอย่าลืมนะมีลบอยู่ข้างหน้าครูก็ได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสาม a นะคะตอบขอไข่
มีคนแบบเชื่อเรื่อง
อ่ะข้อ ข้อยี่สิบหก
บุคคลนะคะคุณผู้ชม
ข้อยี่สิบหกอ่ะโอเคนะตามเลยนะ อ่ะคูณกันใช่ไหมตัวบนคูณกันตัวนี้คูณกันก็เป็นสามกำลังสามบวกสี่อันนี้ลบนะคะหารปุ๊บก็ลบห้าเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สามกำลังสองตอบขอไข่ อ่ะข้อยี่สิบเจ็ดเลยนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดดูทีละตัวนะคะดูเครื่องหมายก่อนเลยอ่ะครูดูเครื่องหมายก่อนเลย ดูยาวเลยนะคะอันนี้อันนี้ลบหารลบอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวกไปละเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบหมดแล้วนะ ลบหารลบเป็นบวกอ่ะเพราะฉะนั้นดูทีละตัวดู x ก่อนเลยเอา x x มีอะไรบ้าง x ข้างบนมีสอง
พิธีหรือว่า
บวกสามข้างล่างมีเนาะก็เป็น ลบสามนะคะเฉพาะ x อ่ะดู y ต่อนะ y ดูข้างบนก่อนเลยอ่ะ y ข้างบนอ่ะ y ข้างบนตัวแรกเป็นหนึ่ง บวกสี่ ตัวนี้เนาะ ลบสี่ ลบสี่อ่ะจริงๆแล้วเราก็ตัดไปก็จบแล้วเนาะ จริงๆแล้วครูตัดอย่างนี้เลยเนาะ ฟึบฟึบครูก็จบละครูตอบนี้ได้เลย ครูก็ตอบนี้ได้เลยเนาะอ่ะดูนะทำไปแล้วนี่ เห็นไหมอันนี้หมดอันนี้หมดอันนี้หมดเพราะฉะนั้นครูก็จะเป็น x กำลังสอง y เหมือนกันเลย ทำแล้วทำเลยอ่ะต่อไปข้อยี่สิบแปดเห็นตัวนี้ไหมคะตัวนี้ยกกำลังสองครูก็เอากำลังสองเดี๋ยวก่อนนะครูดูก่อน ครูดูก่อนอ้าวโอเคฐานเหมือนกันหมดเลยครูรวมกันก่อนก็ได้อ่ะครูรวมกันก่อนแล้วครูเอากำลังสองคูณที่หลังนะอ่ะครูรวมกันก่อนทำในวงเล็บก่อน ครูก็จะได้เป็นเป็นอะไรคะ อันนี้คูณกันนะอ่ะตัวนี้กับตัวนี้คูณกันครูก็ได้เป็น x กำลัง a บวกหนึ่ง คูณกันก็บวกไปอีกค่ะบวก สอง เอ ลบหนึ่ง อันนี้หารถูกไหมหารก็ลบเลยค่ะลบ สาม เอ ตรงนี้ยกกำลังอะไรอยู่คะกำลังสองนะคะอ่ะครูก็คำนวณนะคะ a บวก สอง เอ เป็น สาม เอ สาม เอ ปุ๊บ ลบ a หมดค่ะ ก็จะเหลือ หนึ่ง อันนี้ หนึ่ง ลบ หนึ่ง อ้าว ตาย หนึ่ง ลบ หนึ่ง หมดไหมคะ หมดเหมือนกัน ครูก็จะเหลือ x กำลังศูนย์ โอเคนะ ทำให้ดูเฉยๆ แต่จริงๆแล้วตอบแล้ว ยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง x กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ถูกไหมอ่ะ มันคือ หนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็คือ หนึ่ง เหมือนเดิม จริงๆแล้วครูจะตอบ หนึ่ง แล้ว ตั้งแต่เริ่มแรก อ่ะ ตอบนะคะ อ่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเก้า ค่อยๆดูเลยนะ อ่ะ ดูทีละตัวเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะ x กำลังศูนย์คือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวแรกได้ หก อ่ะ ต่อไปดูตัวนี้นะคะ อ่ะ ลบ แปด คืออะไร แปด คือ อ่ะ ขอโทษ
มาถึงจุดที่สี่กันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แปด คืออะไร แปด คือ สองกำลังสาม สองกำลังสาม คูณกับ ถูกไหม เห็นไหม มันคูณกับตัวนี้อยู่ ถูกไหมคะ อ่ะ คูณกับ สองกำส่วนสาม อ่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนคะ ตรงนี้ ตัวนี้เนาะ ยกกำลังศูนย์ เห็นไหม ยกกำลังศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรเลย คือ หนึ่ง เลยนะ อ่ะ ต่อไปนี่ค่ะ ต่อไปลบกับ นี่ค่ะ ตัวนี้ หนึ่ง ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เหมือนเดิม อ่ะ ครูทำตรงนี้นะ อ่ะ ครูตัดตัวนี้นะ อันนี้ครูตัดหมด เพราะฉะนั้นครูก็ได้เป็น อันนี้คือ หก หก อันนี้ตัดหมดก็เหลือ สองกำลังสอง เหลือ สองกำลังสอง ก็กลายเป็น สี่ บวก หนึ่ง ลบ หนึ่ง หมดไปก็เป็นเท่ากับเท่าไหร่คะ สอง ตอบคอควาย อ่ะ ข้อ สามสิบ นะคะ ข้อ สามสิบ เอานี่กับนี่จัดการกันก่อน เห็นไหมคะ ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อ่ะ โอเคไหม แล้วก็ยกกำลังลบหนึ่งอีกทีหนึ่งก็ช่างมัน สิบ หมดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เหลือ สิบกำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์คืออะไร สิบกำลังศูนย์คือ หนึ่ง ก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งกำลังลบหนึ่ง ครูบอกแล้วว่า หนึ่งกำลังลบอะไร หนึ่งกำลังยกกำลังอะไรก็ตาม มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เหมือนเดิม เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เท่ากับ หนึ่ง เหมือนเดิม ข้อ สามสิบเอ็ด อ่ะ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ ข้อ สามสิบเอ็ด อ่ะ ข้อ สามสิบเอ็ด อ่ะ ค่อยๆดูนะ เอา เอานี่คูณก่อน เอา สาม คูณเข้าไปในนี้ อ่ะ สามคูณลบ มันก็ต้องเป็นลบเหมือนเดิม เดี๋ยวกำลังเลขคี่ก็ลบเป็นลบ ลบเท่าไหร่ดีอะ ลบ หนึ่ง ส่วน x กำลังหก เอา สาม คูณเข้าไปเลย หนึ่งกำลังสามก็คือ หนึ่ง อยู่แล้ว อ่ะ ตึ๊ดๆ คูณกับ ตัวนี้ก็คูณเข้าไปก็เป็น x กำลังหก เหมือนกัน ตัดก็ได้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ครูตัดก็ได้ หรือว่าเอาเลขที่กำลังมาลบกันก็ได้ค่ะ เหมือนกัน อ่ะ ครูตัดนะ
ท่านหนึ่งค่ะผู้ใหญ่คะเชิญชวนคุณผู้ชมมาที่อุทยานห้วยพระดีหน่อย
ตัดเลย
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่ มาสักการะบูชา ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านห้วยคอนะครับตำบลคออำเภอพิปู
นะ ครูตัดเลยนะครูก็ได้เป็น
ศรีหินโบราณ
เห็นไหมตัดหมดส่วนลบหนึ่งตอบขอขวา
เจดีย์โบราณ ก็
อ่ะข้อนี้ยากหน่อย
เจ้าคุณศรีสุโธครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกคนที่จะมาเคารพบูชา
ข้อนี้นะ ข้อสามสอง
วันนี้นะคะใหม่ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสามท่านมากๆนะคะที่พาใหม่แล้วก็คุณผู้ชม
โอ้โหมันบวกกันเนาะ จะออกไหมนะนักเรียนคะเนี่ย
มาแนะนำสถานที่แห่งนี้เรียกว่าโอ้โหคุณผู้ชมคะถ้ามีโอกาสนะคะ
มาบวกกันนะคะ
แวะเวียนมาได้เลยวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากขอบคุณปลัดนะคะขอบคุณผู้ใหญ่และขอบคุณคุณ
อันนี้บวกกัน
มากๆค่ะ สนับสนุนโดยสมุนไพรเคอร์วิก
ดึงตัวร่วมก่อน ทำครูทำในวงเล็บก่อนนะคะในวงเล็บก่อน ถามว่า
ช่วงสร้างสรรค์บ้านสไตล์เกาหลีสนับสนุนโดยบริษัทแคร์คอมจำกัดรับสร้างบ้านสไตล์เกาหลี
สามกำลัง สามเอ บวก นี่กำลัง n เนาะ
โทร ศูนย์สอง
a เนาะอันนี้กำลัง
แปดแปดแปด
a
เจ็ดห้าหกห้า
อันนี้สอง เออันนี้สามเอ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่หกหกเก้าแปดสามหนึ่งเปิดลำโพงทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อันนี้ สองเอ เพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมมานะคะ ได้ไหมเนี่ยมือ อ่ะครูดึงมาเลยนะ ครูดึงถ้าข้อนี้มันยากไป ก็สอนไปงั้นนะแต่ไม่ต้องจำก็ได้ อ่ะครูดึงนะคะตัวร่วมของครูคือ สาม เอ
สร้างสรรค์บ้านสไตล์เกาหลีกับบริษัทแคร์คอมจำกัดรับสร้างบ้านสไตล์เกาหลีนะคะคุณผู้ชม
ครูดึง A ออกมา ครูดึง A เฉพาะสาม
นี้นะคะเราอยู่ที่บ้านสร้างนะคะกับคุณเอิญธัญรัตน์นะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัทแคร์คอมจำกัดสวัสดีค่ะ
เอมานะคะ ครูได้อะไร
คือมาบ้านหลังนี้ใหญ่มากนะคะ พื้นที่ทั้งหมดที่เขาสร้างนี้ทั้งหมดนี้ทุกหลังนี้คือสร้างกับเราใช่ค่ะสองหลัง
ทำไม่ทำแล้วกันนะ
สามหลังมีอะไรบ้างคะเอ่อ
ทำดีไม่ทำดี
สี่สิบข้อสองร้อยหกสิบตารางเมตรแล้วก็รองลงมาสองร้อยตารางเมตรแล้วก็ลง สองร้อยสิบร้อยสี่สิบตารางเมตร อืมค่ะของละหลังนี่ใช้ระยะเวลาในการแบบก่อสร้างนานไหมตั้งแต่
อืมเอาค่อยๆอธิบายก่อน
ก็ประมาณหนึ่งปี
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวกูอธิบายค่อยๆอธิบายอ่ะ
ประมาณ เสร็จแล้วประมาณสาม
ค่อยๆอธิบายนะทีละตัวนะอ่ะตัวนี้หมายถึง
สามเดือนได้ไหมคะ โอ้โหแล้วอย่างนี้กระซิบมหาเทพได้ไหมคะ
ตัวนี้นะตัวนี้หมายถึง
คะ
สาม
อืม
เอาทีละตัวนะคะ
นี้เลย
ตัวนี้หมายถึง
ทีนี้การดูแลหลังการขายบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะเราลูกค้าเราสร้างบ้าน
สามกำลังสามเอ คูณอยู่กับสามกำลังหนึ่ง
การดูแล ของเราก็ทางเรา
อ่ะตัวนี้หมายถึง
ก็รับประกันสองปีอะค่ะถ้าเกิดมีการชำรุดเราก็
สามกำลังสองเอ
ดูแลซ่อมให้ฟรีภายในสองปีค่ะอืมแต่ไว้มั่นใจได้เลยนะคะเรื่องของสนิมเรื่องของปลวกใช่ไหมคะ
คูณกับสามกำลังหนึ่ง ส่วนด้วย
ที่สองชั้นใช่
ตัวนี้หมายถึงเหมือนเดิม ตัวนี้หมายถึง
อันนี้ก็คือหลังแรกรู้สึก
สามกำลัง สอง เอ
อืม
คูณด้วย สามกำลังหนึ่ง
แล้วก็รักษา
บวกกับ
ดูแลรักษาง่ายง่าย
สามกำลัง a
อย่างผนังภายนอกอย่างเงี้ยค่ะการทำความสะอาด
คูณด้วย สามกำลังหนึ่ง
ค่ะคือง่ายมากเลยก็คือแค่ฉีด
โอเคไหม
ฉีดได้เลยอะค่ะว่าดูดน้ำอืมฉีดน้ำได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นตัว
ทั้งหมด
ที่เป็นเคลือบ
อ่ะทั้งหมดยกกำลังอะไรอยู่
สามารถดื่มน้ำได้
ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน a
ไม่ใช่
นะคะ ไว้ก่อนนะ
เพราะฉะนั้นนะคะเวลาฝนตก
คำนวณตัวนี้ก่อน อ่ะ ครูดึงตัวร่วมออกมา
จบเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องมานั่งกังวลหรือเครียดนะคะว่าจะต้องสร้างน้ำ วันนี้เราได้เห็นแบบบ้านที่ลูกค้านะคะใช้บริการจริงแล้ว
ดูนะ ตัวไหนเหมือนกันหนูดูนะ ตัวนี้เหมือนกันครูตัดออกแล้วนะ นี่เหมือนกัน
มากนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเอิญมากๆค่ะ
ตัดได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย ตัดได้เลย หมายความว่าครูดึงตัวร่วมมาเป็นสามกำลัง a อยู่ดี มันเหมือนกัน ก็ตัดไปเลย
ร้าน
ตัดไปเลยนะ ตัดหมดทุกตัวเลย ถ้าเหมือนกันแบบนี้นะ ตัดทุกตัว อย่าลืมนะมันเป็นเครื่องหมายบวกนะลูก ต้องตัด ตัดหมดเลย ตัดล่าง ตัดบน ตัดหมดเลย
ร้านนี้อาหารอร่อย
หรือว่าครูจะดึงตัวร่วมให้ดู
ของที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ร้านก็ดีว่า
แล้วมันหนูจะมาตัดตรงนี้อีก ไม่ได้นะ
ร้านกาแฟและร้าน
เอาไงดี อ่ะ งั้นครูดึงตัวร่วมให้ดูแล้วกัน
ได้เลยว่าคุ้มค่านะคะสำหรับสถานที่ถ่ายทำแล้ววันอาทิตย์หน้าค่ะเราจะกลับมาเจอกันที่เดิมเวลาเดิมเพื่อเปิดไดอารี่เล่มเดิมเติมเต็มความสุขให้กับวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณทาง
อ่ะ
ที วี ไฟว์ เอช ดีวันหมายเลขหนึ่งวันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะดูนะ สามกำลัง a เอาไงดี อ่ะ เท่ากับ สามกำลัง a สามกำลัง a สามกำลัง a สามตัว
ไปป่ะ
กับ สามกำลังสอง a ก็ได้เป็น
กินอีกไหม
เอาสามกำลัง a ออกมา
พอแล้วเหรอ
ตัด
เดี๋ยวต่อตัด
อันนี้คือ สามกำลัง a ออกมา ออกมาหนึ่งตัวนะ สามกำลัง a ออกมา ก็เหลือจะเหลือ สามกำลัง อันนี้ อันนี้สามตัวถูกไหม อ่ะ เอาออกมาตัวเดียว เอา a ออกมาตัวเดียว ก็เหลือ สามกำลังสอง a นะ อ่ะ นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เอาออกมาตัวเดียวเหมือนกัน ก็บอกเป็น สาม
กินในพ่อปลาบ้านนะกินกำลังเย็นจะมา
กำลัง a อันนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ ส่วนด้วย อันนี้ก็ดึง อันนี้ตัวนี้ก็ดึงเหมือนกัน ก็เป็น สามกำลัง a ออกมา ก็จะเหลือ สามกำลัง a ตรงนี้ออกมาหมดเลย ก็เหลือ หนึ่ง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย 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 หมายความดึงตัวร่วมแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะตัดกันได้ อันนี้ครูดึงตัวร่วมให้ดูแล้วตัดกันได้ งงไหมเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าจำไม่ได้ก็ช่างมันข้อนี้ ไม่ต้องซีเรียส อ่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งส่วน a ยังอยู่นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเหลือเท่านี้ละ ถามว่ารวมกันได้ไหม สามกำลัง สามกำลังสอง a บวก สามกำลัง a เป็น สามกำลังสาม a ไม่ได้นะ รวมไม่ได้นะ อ่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งถือเป็นการติดเชื้อรายแรกของประเทศเมื่อ
อ่ะ ดึงตัวร่วมหมดก็มัน มันไม่หมด
สาธารณสุขก็กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นทั้งการสอบสวนโรคแล้วก็ความเสี่ยงในการติดเชื้อผู้ป่วยให้ทุกคนสบายใจได้เลยค่ะส่วนสถานการณ์ต่างประเทศเองยังน่ากังวลนะคะตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทะลุกว่า
อืม อ่ะต่อ ตัด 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 มี a อยู่ เอา a คูณเข้าไปอีก
กินไหม
อ่ะ ครูเอา a คูณเข้าไปนะ อ่ะ ครูเท่ากับลงมาตรงนี้นิดนึง
โง่
เอา a คูณเข้าไปในนี้ อ่ะ a คูณเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวนะ ทบตรงไหนดี สามกำลังสอง a คูณหนึ่งส่วน a ตัดได้ไหมคะ ตัดได้เนาะ ตัดได้อย่างนี้นะ ก็จะเหลือ สามกำลังสอง โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครูได้ สามกำลังสอง
ไว้อย่างที่บอกไป
ตัวนี้ก็ตัดเหมือนกัน ตัดตัดครูก็เหลือสามเฉยๆ
คน และ
ทันไหม
ท่าทีนะคะว่าจะเพิ่มขึ้น
อ่ะเสร็จแล้วนะส่วนอันนี้ครูก็ตัดตึ๊ดตึ๊ดครูก็ได้สาม
เรื่อยๆ ขณะที่หลายประเทศก็ออกมาแถลงเตือนนะคะถึงมาตรการล็อกดาวน์ของประเทศทั่วโลก
แต่อันนี้ครูตัดไม่ได้ ครูก็ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย บวก
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังคงรุนแรงโดยล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อสะสมมีมากกว่า
หนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเสียชีวิตสะสมกว่า แปดแสนแปดหมื่น คน และก็รักษาหายแล้วกว่า สิบเก้าล้านหนึ่งแสนคน
หนึ่ง
ซึ่งสหรัฐเอง
อ๋อหนึ่งได้ หนึ่งส่วนอะไรคะ
รองแชมป์ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสะสมมากที่สุดในโลก
หนึ่งกำลัง a ครูบอกแล้วว่าหนึ่งยกกำลังอะไรก็ตามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกหนึ่ง
ด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อกว่าหนึ่งล้าน คน
ถูกไหม
ชีวิตกว่า
เพราะฉะนั้นครูก็ได้เป็นสามกำลังสาม
เก้าหมื่นคน ขณะที่คามาลาแฮร์ริสผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีจากพรรค
คือเก้าเก้าบวก สาม เท่าไหร่ สิบสองส่วน
โจไบเดนจากพรรคเดโมแครตกล่าวว่า
สี่ ตัดแล้วเหลือ
โดยผู้ขึ้นของประ
สาม เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
วัคซีน
สาม นี่ขอไข่นี่เลย
โควิด โดยกล่าวว่า
โอเคไหม ข้อนี้ยาก
แนะนำ
น่าไม่น่าออก
แล้วก็ปฏิเสธต่อ
อ่ะ ครูลบนะคะ ครูลบ อ่ะ
การระบาด
ครูลบนะ อ่ะ อันนี้นะ อันนี้ยาก
วัคซีน
อันนี้ยากนะคะ ตอบสาม
ที่เชื่อถือได้ให้แก่
อ่ะ ตอบสามนะ ตอบนี้นะ อ่ะ ลบไปเลย
รัฐอาจ
อ่ะ ข้อสามสิบสาม อ่ะละ ข้อสามสิบสามง่ายละ อยู่ในรูป a คูณสิบ ยกกำลัง n อย่าลืมนะ a เนี่ย a อยู่นี่นะ หนึ่ง ไป แต่ไม่ถึง แต่ไม่ถึงสิบนะ เก้ากว่าๆได้ อ่ะ ต่อไปดูเลยนะ อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นการเลือกตั้ง
ทำ ยี่สิบเอ็ด ให้เป็นอะไร ทำ ยี่สิบเอ็ด ให้เป็น สองจุดหนึ่ง เรารู้เลย ยี่สิบเอ็ด ของเราจะเป็น สองจุดหนึ่ง นักเรียนจุดเลยค่ะ จุดตรงนี้เลยถูกไหม จุดตรงนี้เลย
กว่าหนึ่งล้าน
แต่จุดของเราอยู่ด้านหลังใช่ไหม เราเลื่อนมาหาตรงนี้กี่ครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งบวกหนึ่งตรงนี้
เดียเอง
ก็กลายเป็น สองจุดหนึ่ง กำลังคูณสิบกำลังห้า แค่นี้เอง
กว่า สี่ล้านหนึ่ง
อ่ะ ต่อไป
และเสียชีวิตกว่า
อันนี้จุดอยู่ไหน จุดอยู่ไหนคะ จุดอยู่นี่
ขณะเดียวกัน
อยู่หลังสี่ อ่ะ เราก็นับไปเลย
ประเทศได้ออกมา
นับเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่
การล็อกดาวน์ของรัฐบาลที่มีขึ้นเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด
สี่ก็เป็น สิบกำลังสี่อ่ะตอบนี่ฟึบเห็นไหมง่ายๆนะคะ
อย่างเช่นที่เมืองเมลเบิร์นรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียนะคะประชาชนหลายร้อยคนออกมารวมตัวกันประท้วงมาตรการ
ขยับไปข้างหน้าเป็นบวก
พร้อมกับ
ถอยหลังเป็นลบ
เสรีภาพของ
เดินหน้าเป็นบวก ถอยหลังเป็นลบ อ่ะ ดูอันนี้
ต้องเข้า
อันนี้ถอยหลังแล้วเห็นไหมคะ ถอยหลัง อันนี้จะต้องเป็นอะไรถอยหลังหนึ่งครั้งได้ไหม
คน ทำนองเดียวกันนี้ใน
ถอยหลังหนึ่งครั้งไม่ได้ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า อยู่ ก็ต้องถอยหลังไปอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นห้า ถอยสองครั้ง
แดเนียลเอ็มพีนายกรัฐมนตรีรัฐวิกตอเรีย
ถอยสองครั้ง ถอยหลังติดลบ ถอยสองครั้งก็เป็นลบสอง
จะแถลงในวันนี้เพื่อประกาศแผนโรดแมป
ก็กลายเป็น ห้า คูณสิบกำลังลบสองเห็นไหมง่ายๆ
ที่จะยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์
อ่ะ
รัฐ
ต่อไปอันนี้ถอยไหม
โดยร่างแผนโรดแมป
อ่ะข้อนี้เนาะข้อนี้ก็ถอยเหมือนกัน
รัฐ
ดูนะ ถอยกี่ครั้ง ถอยจนถึงไหน ถอยจนถึงตรงนี้
ต่อไปจนถึง
ตรงนี้ก็จะได้เป็นหก อ่ะ นับไปนะคะ
ทั้งนี้จำนวนผู้ป่วยใหม่รายวันในรัฐวิกตอเรีย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลดลง
หกเห็นไหม
เนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์
ถอยคือลบ
และขณะนี้
หกครั้งก็คือลบหก
อยู่ใน
ก็กลายเป็น หก คูณ สิบ กำลังลบหก อ่ะ
ส่วนที่
อันนี้ถอยไหม อ่ะ ถอยอีกแล้ว ถอยถึงไหน ถอยถึงนี้ ถึงหลักเจ็ด
เขาไม่มีคำพูด
นับไปนะคะ
ที่รวมตัวกันประท้วงใน
ก็เวลาตอบตอบนี้ก่อนนะ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ เจ็ดจุดหนึ่ง ทุกข้อเลย
วิกฤต
นับถอยนะคะ ถอยถึงเจ็ดนะ
ตัวเ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครูได้สิบนะ ครูไม่รู้สิ ได้สิบ เพราะฉะนั้นก็เป็นลบสิบ
ส่วนที่โครเอเชียผู้ประท้วงหลายร้อยคน
โอเคไหม อ่ะ ต่อไป
ในกรุงซาเกรบเพื่อคัดค้านมาตรการ
ต่อไปอันนี้ถอยอีกแล้ว ถอยถึงไหน ถอยถึงแปด แปดตัวแรกนะ จุดอยู่ที่แปดตัวแรก อ่ะ นับไป
ไปปิดท้ายกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหมือนกัน เจ็ด ก็เป็นลบเจ็ด นะ ขอควาย แค่นี้ค่ะ ถอยหลังติดลบ ถอยหลังติดลบ
การจำกัดการเดินทางมา
อ่ะ อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่มีจุดละ จุดอยู่หลังสุด เพราะฉะนั้นอันนี้เดินหน้า เดินหน้าถึงไหน เดินหน้าถึงสองตรงนี้นะคะ เดินหน้าถึงสอง ก็ไล่เป็น อ่ะ เดี๋ยวกันนะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะคะ เดินหน้าก็เป็นบวกนะคะ เดินหน้าเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็ตอบนี่ อ่ะ ข้อสุดท้าย
ว่ามีคน
ถอยถึงไหน ถอยถึงนี่เลยไหม อ่ะ ถึงนี่นะ ก็นับ
ประเทศเป็นผู้ต้องหาในคดี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ก็เป็นลบเจ็ด จบค่ะ
ล่าสุดตอนนี้นะคะยังมีการติดเชื้อโรค